เหมือนกลับมาแล้วเราทำเครื่องส่งกระทงไปแล้วไม่หนำใจหรอก
กลัวใช้ไม่คุ้ม
ใช่พี่น้องมันแนะนำมาว่ามันอยากกินผักบุ้งลอยฟ้า
อ่ะ
เดี๋ยว
เอายัง
เอา
เอาหน้าปกเลย ปกเลย
ถ้าพร้อมแล้ว เสิร์ฟโต๊ะที่หนึ่งได้ ผักบุ้งลอยฟ้าไฟแดงหนึ่ง ไป โต๊ะสิบห้าสั่งทั้งตัว
อ่า
มึงไม่เคยเห็นไก่แยกร่างเหรอไม่ห่อถุงไปเลยล่ะ
ถ้าพร้อมแล้วอาเจกรับได้เลย
อ้าว
หนึ่งสองสาม
แต่ล่าสุดมีคนติดต่อมาแล้วเครื่องตัวนี้
ไหนเป็นยังไง
เขาบอกสนใจจะซื้อ
เฮ้ย ขายไหมล่ะ
กลุ่ม
กลับมาแล้วค่ะกับ boyoshi Channel นะคะแล้วก็ อี พี ที่ทุกคนรอคอยตั้งตารอต้องเป็นคลิปนี้
เหมือนกลับมาแล้วเราทำเครื่องส่งกระทงไปแล้วไม่หนำใจหรอก
กลัวใช้ไม่คุ้ม
ใช่พี่น้องมันแนะนำมาว่ามันอยากกินผักบุ้งลอยฟ้า
เราไม่ได้ไปกินที่นู่นเหรอ
วู้
จะบอกจะทำกันเองอ่ะ
น่า ถูกต้องปกติแล้วผักบุ้งลอยฟ้านี่ที่ไหนอร่อย
มันไม่ได้มีแค่ผักบุ้ง
สิบแปดเหรียญเหรอที่ไหนนะ
มันมันไม่ได้มีแค่ผักบุ้งลอยฟ้า
พี่จะทำอะไรลอยฟ้าบ้าง
ผักบุ้งลอยฟ้าไอติมลอยฟ้าก็เห็นไหม
อยู่นครปฐมไง
ไก่ภูเขาไฟลอยฟ้าก็เห็นไหม
มันก็น่าจะทำได้หน้าเนี้ย
เอ้ยมันมีหลายเมนูลอยฟ้า
ลองดูห้าดาวบินได้ไหมล่ะ
เออ
เออ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราเอาทุกอย่างเลยที่สามารถน่าจะลอยฟ้าได้
เออ
เอามาทำให้ทุกคนได้ดู ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งลอยฟ้าเดี๋ยวตั้งกระทะร้อนๆน้ำมันเยอะๆให้พี่น้องเป็นคนอยู่หน้าเตา
บุ้งเออ เออนี่มาผัดเสร็จผัดเสร็จแล้วยิงเลย ไม่พี่น้องเป็นคนรับ
ได้
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องรับ
ฮะ
คือว่าเราจะเอาผักบุ้งอะโยนใส่กระทะ
บ้ามึงสูตรไหนเนี่ยเขามีแต่ผัดแล้วโยนไปให้รับคนกิน
ทำไมอะ คือเอาผักบุ้งโยนใส่กระทะ
ผักบุ้งเฮียโยน
ทุกคนอยากดู
ไม่เกี่ยวกัน
เมียกูสมองกลับมาเนี่ยอันดับแรกเราต้องไปซื้อไปหาวัตถุดิบก่อน
อย่างแรกเราจะทำเป็นผักบุ้งลอยฟ้า
เออ
ใช่
อย่างเดียวก่อน
อ่ะ
ไก่เกยไม่เอาแล้วเหรอ
ก็เอาเว้ยเอาหมดเลย
ใกล้จะได้อะ
ไก่ก็รับให้ได้สิ
อ๋อโอเค
เราต้องรับให้ได้
โอเคโอเค
งั้นเอาสองอย่าง
เดี๋ยวเขาจะว่าเราเอาอาหารมาเล่น
แล้วอะไรไอติม
ได้ตรงไอติมได้หมดอ่ะ
ติมได้โอ้ติมได้หมด
งั้นวันนี้นะคะบอกเลยว่า boyoshi Channel นะคะจะใช้เครื่องส่งอาหารเครื่องนี้นะคะทั้งหมดสามอย่างไม่ว่าจะเป็นของร้อน
อ่า อ่า
ของหนัก
อ่า
แล้วก็ของเย็นอย่างเช่นไอติม
อ่า อันดับแรกเดี๋ยวต้องเปลี่ยนจานนี้ก่อนดูสกปรกเหลือเกิน
อ่ะ ไปตลาดดีกว่า
ไปตลาดทำไม
ก็ไปซื้อผักบุ้งไปซื้อไก่แล้วก็ไปซื้อไอติมไง
ไม่ต้อง
ฮะ
ผักบุ้งหน้าวัดมี
ฮะ
บุ้ง
พระปลูกไว้เดี๋ยวไปขอพระ
บุ้งหน้าวัด
เออ
ไก่อะ
อยู่แม่น้ำไก่กับพระไง
ไก่อะ
อ๋อไก่เรามีตัวนึงไก่เราก็มี
ไก่วัด
มาเอาที่พระเดี๋ยวที่พระ
อ๋อ ไก่ไก่บ้านเรามี
เออ
เออ
มันก๊ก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 แถวนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์ด้วย
ที่พระที่พระดีกว่า
เอาที่พระ
ไก่ไก่ที่พระ
เออ
ไอติมอ่ะ
ไอติมอะ
ไอติมพระก็ขายอยู่เมื่อเช้ามีคนมาเลี้ยงเพนไอติมเป็นถังเลย
ไอสัตว์นี่ ไอสัตว์นี่วัดหรือเซเว่น มีทุกอย่างนะมึงจริง
<laughs> ไปไปหาอุปกรณ์ก่อนไป
เอาไป เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะแยกกันไปหาวัตถุดิบนะคะโดยพี่โบกับพี่ยิ้มนะคะเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักบุ้งที่วัดส่วนพี่น้อง จะไปซื้อไก่แล้วก็ไอติมมา
ไก่หนึ่งกล่องไอติมหนึ่งตัว
เอ้ยไก่หนึ่งตัวไอติมหนึ่งกล่องตั้งตารอว่ามันจะสามารถยิงได้หรือเปล่า
ยิงมันได้อยู่แล้วรับได้หรือเปล่า
โอ้โหเดี๋ยว
ฮะ
ผักบุ้งไปไหนหมดอ่ะ
เออ <laughs> เอาไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่มันผักตบ
เอ้า
เนี่ยตัวตัวต้องลงไปอ่ะ
ไหน
เนี่ยมีผักบุ้งแต่เป็นแบบอ่อนๆยอดๆแบบ
ได้
แล้วก็มีตรงนู้นอีกมันมีหลายจงตัวตรงนู้นก็มี
ไหน ไหน
ริมนู้นน่ะตัวไปดูที่ง่ายๆดีกว่าเขาว่าตรงนู้นนะ ไปเดี๋ยวเราไปหาผักบุ้งกันนะคะทุกคนผักบุ้งเนี่ยบอกเลยว่าที่เราล่องเรือไปตามแม่น้ำใช่ไหมมันมีผักบุ้งเยอะมากแล้วบางทีชาวบ้านที่เขาเก็บผักบุ้งอ่ะเขาก็จะตัดส่วนที่มันแบบเลยๆออกมาออกเลยๆมาทิ้งนี่ไงตัวเต็มเลย เราก็จะได้ผักบุ้งนี่ไงเต็มเลยเนี่ยตัวข้ามไปไหนเนี่ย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 ผักบุ้งเต็มเลยเอายอดๆมันอย่างเดียวนะ
ว้าว นี่อย่างนี้ได้ไหมแดงๆอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้หมด
เนี่ยนะ
ได้นั่นแหละเด็ดมาเด็ดยาวๆหน่อย เออนั่นแหละ
พอละ
อะไรอ๋อมันได้จานดิเอาแค่ยอดๆพอได้ได้หมด
เนี่ย
ยอดๆอ่อนๆมันก็ยิ่งอร่อย
นี่พอละเห็นไหม เราไม่ต้องไปซื้อโถเดี๋ยวจะหาว่าเอาของกินมาเล่นโถนี่ของฟรีด้วยซ้ำไปรอพี่หน่องกันดูซิว่ามันจะใช้เงินได้เป็นประโยชน์หรือเปล่า
โอ้ยตายเถอะทุกคน ผมควบมอเตอร์ไซค์มา ตอนแรกกะจะออกมาซื้อแค่เซเว่น ไงโมโหกลางซอยได้เนี่ยร้านไก่ร้านประจำก็ปิด เฮ้ยกูเจอไก่ย่างห้าดาว รอดแล้ววันนี้ ไก่ย่างตัวเท่าไหร่ครับ เอาเรายี่สิบเก้า ตัวหนึ่งครับ อ่าไม่ต้องสับเลยครับห่อไปเลย ห่อเป็นตัวไปเลย เราได้ไก่มาแล้วครับทุกคน ไก่หนึ่งตัวเน้นๆเดี๋ยวเราไปซื้อไอติมแถวบ้านดีกว่าเพราะว่าถ้าซื้อตรงนี้ไปละลายแน่นอน อ่าได้ของครบแล้วทั้งไก่และไอติมที่เหลือก็กลับบ้านร้อน ร้อนสุดๆร้อนจนจะตายอยู่แล้ว
ตัวเอากินได้นะ
ได้กินได้สิจ๊ะ เนี่ยใส่
เอ้ยไม่ต้องใส่
ล้างมันจะได้สะอาด
อันนั้นมันยาล้างจาน
ทำไมอ่ะล้างจานกินไม่ได้ไง
ไม่ได้
มันกินไม่ได้แล้วมันมาล้างจานได้ยังไง
อืมเดี๋ยวมันตกค้าง
ไม่ตกค้างรู้เปล่าว่าฝรั่งเขาล้างนะเขาไม่ล้างฟองออกด้วย
จริงเหรอ
เออ
บ้า
จริงๆ
ขอสูตรการผัดไฟแดงให้พุ่งไฟ
สบายมาก
หนึ่งจุดห้า เมตร
สบายมาก
ทำยังไง
ก็ใส่กระบะอย่างนี้แหละกระมังนี้นี่คือล้างแล้วนะ
อ่าฮะ ปรุงใส่กระเทียมซอส
ถูกต้องตบมันทุก
แต่ว่าเทคนิคการที่ทำให้ไฟลุกมันขึ้นอยู่กับอะไร
น้ำ
น้ำ
น้ำมันร้อนๆถูกต้องสักนิดนึง
แล้วใส่น้ำลงไปในผักบุ้ง คว่ำลงไป
yes
อ้าวเครื่องปรุง ใส่กระเทียมหน่อยไหมอ่ะ
น้ำปลา
อุ้ยเค็มตัวใส่เยอะจัง
ไม่เค็ม
ใส่ขนาดนั้นไม่เค็มได้ไง
ผักบุ้งตั้งเยอะตั้งแยะ
พอเยอะที่ไหนตัวเดี๋ยวมันหดเลยนิดเดียวนะ
เชื่อสิทำไมเถียงอ่ะแล้วจะถามสูตรถามอะไรถามสูตรกูแต่บอกว่าเยอะว่างั้นอย่างนี้
ก็ตัวใส่น่ากลัว
เออมันคือสูตรเขา
โอ้ยพอแล้วน้ำมันหอย
มันสูตรกู แหลกไล่ก็แหลกแหลกไม่ไล่ก็ต้องแหลก
ไม่ใส่กระเทียมเหรอ
นี่ต้องใส่
ใส่อีกอะ
ผักบุ้งเขาต้องใส่เต้าเจี้ยว
อ่ะเดี๋ยวให้มาทายกันเดี๋ยวให้ทุกคนชิมนะดูว่ามันเค็มหรือเปล่าใส่ทุกความเค็มขนาดนี้ดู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 
ถูก
โอ้โหกลิ่นเค็มนี่โชยขึ้นมาเลยอะ
วันหลังอย่าถามสูตรกูนะ
อย่าบอกนะว่าจะใส่รสดีอีกอะ
ไม่ใส่ไม่ใส่รสดีไม่ใส่น้ำตาลนิดนึง
อ๋อ น้ำตาลด้วย แบบนี้นะคะดูสูตรไว้นะคะทุกคนถ้าอร่อยไปทำตามถ้าไม่อร่อยอย่าทำ
มันอร่อยอยู่แล้วระดับบรรเจิดทำน่ะ
ทุบพริกทุบกระเทียมด้วยไหม
ถูกต้องกระเทียมนี่ต้องใช้เป็นกระเทียมเล็กกระเทียมใหญ่ก็ได้
โอ้โห เออนั่นไงนั่นไงนั่นไง อืม เออโอ้โหนี่กระเทียมแบบจุกๆเลยนะโอ้โห
อืม
พริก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 นิดนึง
เยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะเอาแค่
ยา ตบพริกไงตบพริก
ไปตลกที่อื่นครับ ไป
อ่ะเออเออเออโอ้โห
อ๋อ
อ๋อ ใส่น้ำใส่น้ำยัง
ดู น้ำใส่นิดนึง
ใช้ตังค์หมดไหมพี่
หมด
เฮ้ยใช้อะไรหมด
ให้ ให้ไปเท่าไหร่
พันหนึ่ง
เออหมด
หมดได้ไง
ไม่พอออกเองด้วยยี่สิบบาท
ไม่จริงอ่ะเอาตังค์ทอนมา
มึงรู้ไหมเดี๋ยวนี้ไก่ตัวเท่าไหร่
ไก่ก็ตัวละร้อยกว่าบาท
ไก่ตัวพันสอง
โอ้มิจฉาชีพละ
แล้ว
ห้าดาว
เฮ้ย
แบบไม่หั่นทั้งตัว
เอาไก่ย่างห้าดาวด้วยบอกให้ก็เอาไก่ย่างโควิด
โควงโควิดมึงปิดหมดทุกเจ้าเลยกูต้องไปนู่นกับปากซอย
โอ้โห
บอกมึงแล้วเมีย
กูโดนละ
เฮ้ยทำไมไอติมเดี๋ยวนี้มันกระบอกละยี่สิบแล้ววะ
นี่
ซื้อไอติมมาสี่กระบอก
เอามาทำอะไรสี่กระบอกให้ซื้อกระบอกเดียว
ถ้าคุณมีกระบอกเดียวอ่ะ
เออ
คุณเท่ากับว่าการโยนของคุณอ่ะเกิดขึ้นแค่สามครั้งเท่านั้น
ได้ครั้งเดียว ทำไมอ่ะ
นั่นก็คือผักบุ้งไก่
อ๋อ
คราวนี้อาหารเนี่ยเมื่อเรากินกันทุกคนแล้วอ่ะที่เหลือเราก็ของหวานคนละคำได้ทุกสี่คนนะ
เหรอ ไม่จริงมันอยากกินมันกลัวยิงครั้งแรกพลาดตกพื้นมันจะได้มีอันที่สองที่สามกินไปค่ะตอนนี้พร้อมแล้วผักบุ้งวัดเชิงเลนพร้อมแล้วนะคะไก่ย่างห้าดาวพร้อมแล้วแล้วก็ไอติมพร้อมแล้ว
Yes
เดี๋ยวเราไปเชิญท่านผู้ชมประมาณสักหมื่นคน
คุณบุญยัง
มาดู
ต้องเป็นคนคอยรับ
เออ
ไป สามอย่างที่เราจะต้องบินในวันนี้ทั้งขาวทั้งหวานทั้งเย็นนี่นี่นี่เป็นไง
เออ อย่างแรกก็คือ
ผักบุ้งไฟแดงเป็น
อย่างที่สอง
ไก่บินได้ไอติมลอยฟ้าเครื่องนี้จะทำให้ทุกอย่างดูอลังการมากกว่าเดิม
อ่าฮะ
เพิ่มมูลค่าอาหาร พร้อมแล้วผัดก่อนเลย
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อ วันนี้นี่ เรามีสามอย่างในการจะลอยฟ้า มีผักบุ้งไฟแดง มีไก่ย่างห้าดาว แล้วก็มีไอติม โดยให้พ่อรับหมดเลยสามอัน ก่อนอื่นก่อนที่จะพ่อจะรับ ก่อนอื่นพ่อดูโชว์การทำผักบุ้งไฟแดงก่อน
ขวัญโก เยอะแล้วรับตรงไหน
พร้อมไหม
รู้
โอ้
ไม่แล้วไปรับตรงไหน
โอ้
เอาอีกแล้ว
เอาน้ำหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอายัง
เอา
เอาน้ำปกด้วยนะ ปกด้วยนะ
ทำอะไรอ่ะ ดูผักบุ้งไม่เข้าเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไปล้างน้ำ
เอาใหม่เอาใหม่
สัตว์
มาดูใหม่กันอีกหนึ่งรอบค่ะกับผัดผักบุ้งไฟแดง
เงี้ยฮุบมาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
นี่ค่ะ
เองอย่าไปนั่นเดี๋ยว
กระทะไหม้แล้วเรียบร้อย เทคนิคการทำให้ผักบุ้งไฟแดงไฟสูงๆคือ
เอาเอา เอาให้
ไฟต้องแรง
คว่ำมือเนี่ยฮุบมาเลยเออ
น้ำต้องเยอะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
โอเคได้แล้วได้แล้วพร้อม
มา
สามสองหนึ่ง
โอ้ โอ้ ผัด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 โอ้โห เป็นไงเป็นไงโอ้โห โอ้โห โอ้เออ
เย็บเย็บ
เออ เอาเอาอุ้ยหอมอ่ะ
เอ้ย
หอมอ่ะ
หอมไหมหอมไหม
โอ้
โอ้โห อาเจ๊กสุดยอดเลยอาเจ๊ก
อาเจกถือถาดอาเจกถือถาดไปไปเร็วเร็ว
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ตอนนี้นะคะพ่อพร้อมแล้วนะคะพ่อเอาสองถาดเลยเหรอ พ่อกลัวพลาดนะคะเอาละ
พำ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 
พร้อมนะ
วางผักบุ้งลงไป
ว้าว
กระทะทิ้งไป
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้ว เสิร์ฟโต๊ะที่หนึ่งได้ ผักบุ้งลอยฟ้าไฟแดงหนึ่ง ไป กูฮอนกูฮอน
เอาเสีย
รับรับได้ทุกอย่าง
ดีนะที่พ่อใช้สองถาด
โอ้โห
ชิมเลย
เอาข้าวต้มนะ
เออ
อ่ะรอแป๊บเดี๋ยวบินมา
โอเคเอาข้าวมา
พ่อต้องบิน
รอข้าวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพ่อไปตักเอง
ข้าวต้องบินมาด้วย
เฮ้ย
ข้าวต้มลอยฟ้า
อีกจานหนึ่งมา
ร้านลอยฟ้า
จานมา
ฮะ
ไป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 
โต๊ะสามสั่งอีก
โต๊ะสามพันโต๊ะสามมาเอาแล้วนะครับ
ผักบุ้งลอยฟ้าโต๊ะสาม
พร้อมแล้ว เอา
สาม
สาม
สอง
ไป
สุดยอด
เนี่ย ถ้าไม่วางไม่ไม่ไม่วางกอไผ่อะได้
ผักบุ้งค้างฟ้า
โอ้โห
โอ้ย
ครบทุกชิ้น
ผมเฮียอยู่นี่อีกชิ้นหนึ่ง
เฮ้ย มีค้างอยู่ตรงยอกอไผ่ด้วย
เฮ้ยได้
ได้ไหมพ่อ
ได้ไหม
จานแรกถือว่าโอเคนี่ทุกคนลุ้นตามหมดเลย
อืมอร่อยมาก
ถูกใจ งั้นเอาไก่มาเลย
โต๊ะเจ็ดสั่งไก่ลอยฟ้า
ไก่เป็นตัวนะพ่อ
อ่ะ ให้หนังมา
ไก่เป็นตัว
ไก่ไก่ลงมานี่หน้าหักเลยนะ
พ่อรับให้ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันตกพื้นนะพ่อ
โต๊ะเจ็ดสั่งน่องไก
โต๊ะเจ็ดสั่งน่องลอยฟ้า
่
อ่าอาเตีย
เตรียมตัว
พร้อมนะ
วางไปวางไป อ่ะโต๊ะเจ็ดเตรียมรับได้เลย
พร้อมนะ
สามสองหนึ่ง
ไป
ไปไป
ได้อ่ะ
พ่อรับได้
ว่าหนังหลุดอ่ะ
หนังหลุด
อย่าลาย
เสียลาย
เฮ้ย เฮ้ยแต่ใช้ได้ตัว
ใช้ได้ใช้ได้
ได้เครื่องนี้ใช้ได้
เอ๊ะเหมือนมันจะติดกิ่งนี้
เออ
เราต้องตัดออกไหม
ตัดกิ่งมันออกหน่อยดีกว่า
เฮ้ยไม่ต้องตัด
เฮ้ยแต่มันทำให้ชะลอความแรง
มันเป็นตัวชะลอ
อ้าวเหรอ
เออ
เออ
อ่ะงั้นโต๊ะสิบห้าสั่งทั้งตัว
ไก่ทั้งตัว ไป
มึงขยันสั่งจังวะ ฮะ
โต๊ะสิบห้าสั่งทั้งตัว
อ่า
มึงไม่เคยเห็นไก่แยกล่างเหรอไม่ห่อถุงไปเลยล่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว อาเจกรับได้เลย
อ้าว
หนึ่ง สอง สาม
ไอ้เจ็บ
เจ๊กอ่ะ
ไม่ได้แหลก
เจ๊กอ่ะ
ไม่ได้แหลก
เฮ้ย
อาเจก
ตาย
เอาไม่เป็นไรเขาบอกว่า
อะ
ลงพื้นมันนุ่ม
อาเจกอาเจกหมามาแล้ว
เจ๊กเจ๊ก หมามาเลี้ยว
อาเจกหมามาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้หางขาวมาเร็วรับปากแล้วลูกเร็ว
ไม่ใช่อะไรหรอกพ่อสงสารลูกน้องพ่อก็เลยแกล้งรับไม่ติด
ฮะ โอ้
โอ้ เป็นแผนของพ่อ
พลาดที่จริงถ้าแกรับได้จะให้แกผ่านเนื้อ
เออเอาใหม่เอาใหม่
พลาดเลย ผมพอแล้วพ่อ
เอาผ่าแล้วเอาเอาเอาโยนใหม่ดิ
โหนี่ไก่พริกไทยดำเหรอ
อ่ะกินข้าวแล้วพ่อเตรียมรับของหวาน
มีหวานอีก
มีหว
เย็นเย็น
โอ้โห
าน
ไอเตีย
บอก
ม
พ่อไม่เคยกินไอติมลอยฟ้าเหรอ
อ่า
ว่ามีตีมอีก
เออ
เอาเตียไอเตียม
ก่อนปิดร้าน จะต้องมีเสิร์ฟไอศครีมหวานหวาน
ต้องคอยสั่งไอติมมา
โต๊ะสิบเจ็ด
โต๊ะสิงแจก
รับไอติม
ถ้าพร้อมแล้ว เอ้าเสิร์ฟ
โอเค
โอ้โห
ไอติมนี่เอาแบบเดินเสิร์ฟไม่ได้เพราะมันเดินเสิร์ฟ
ไม่ไร
ไม่ได้ เราคนนครปฐมต้องลอยฟ้า
ผิดคอนเซปต์
อ่ะพ่อแม่เตีย
ถ้าพร้อมแล้วเสิร์ฟไอติมได้เลย
อ้าว
สามสองหนึ่ง ไป ยังมองไม่เห็นไอติม
ไหนวะ นู่น
แดกอยู่ที่พื้นอยู่
ตายตายตาย
ก็เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
มันมาถ้าอย่างงั้นปิดร้าน
โอ้โหนี่มันเครื่องยิงของลอยฟ้าที่แบบเทพที่สุด
แต่ล่าสุดมีคนติดต่อมาแล้วเครื่องตัวนี้
ไหนเป็นยังไง
เขาบอกสนใจจะซื้อ
เฮ้ย ขายไหมล่ะขายขาย
กลุ่มชื่อ Facebook อะไรกลุ่มเพื่อนบางขวางอะไรสักอย่าง
ขายไปเถอะเอ้าเขาไปส่งอะไรอะ
เขาบอกเขาบอกว่า เขาบอกว่ามันสามารถโยนข้ามกำแพงสิบห้าเมตรได้ไหมเรา
ได้แล้วแต่ยางเลย
เราทำว่ามันโยนได้ใช่ไหมแล้วแต่ยาง
ได้
ผมมีเพื่อนตำรวจเดี๋ยวผมให้ตำรวจจับนะ
จับหาม
เขาบอกไป
เอ้ยขนาดโทรศัพท์ก็ยังคือเครื่องละสามแสนเครื่องนี้ต้องมีสิบล้าน
สิบล้าน
เออ
นั้นอะแดปแบบติดหลังกระบะแบบโยนเสร็จแล้วไปได้เลย
ไปได้เป็นมัดมัดเออ
สรุปแล้วไอ้เครื่องเนี้ยมันเหมาะกับอะไรที่มันเป็นแบบเส้นๆเป็นผัก
โยนงานโยนงานเข้าเรือนจำ
เออใช่ไก่ไก่ไก่เพราะว่ามันนั่นเกินไปมันตุงเกินไป
เออ
โอ้
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเอาของกินมาเล่นเราไม่ได้ของกินมาเล่นส่วนกงส่วนไก่ของนั้นเราซื้อมาให้น้องที่บ้านอยู่แล้วผักบุ้งผักบุ้งเราก็ไปเก็บมาอยู่แล้ว
ใช่ เราทำให้ดูแล้วนะคะว่ามันส่งได้แต่ไม่รู้ว่าจะรับได้หรือเปล่า
เออถ้าอยากให้เราส่งอะไรอีกก็คอมเมนต์มา
พ่อจะขายแล้ว
ใช่
เครื่องนี้
พ่อไม่ไม่รับแล้ว
ใช่เหรอเครื่องนี้เราเก็บไว้ก่อน
เออ ใครอยากจะให้ทำอะไรนะคะกับเครื่องส่งอันนี้ลองคอมเมนต์มาเผื่อใครมีไอเดียดีๆเจ๋งๆที่อยากจะให้ทุกคนดูนะ
อ่ะ
ใช่
คะสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยกับ
<laughs>
boyoshi Channel yimnoiyimyai นะคะทางเพจ Facebook จะได้ดูคลิปเรียวๆ
อ่ะ
คลิปสดๆคลิปสั้นๆ
อ่า
แต่ว่า YouTube ก็ลงคลิปยาวให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ถูกต้องครับ ถ้าส่งคนได้ไหมส่งคน